สวัสดีค่ะพี่บวยสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับผม
เอ็ม ซี Review นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับโรงงาน
ครับ ครับผม
เฟอร์นิเจอร์หรือโรงงานไม้ เพราะเรามีเต้นเต้นเต้น ดี เค หกหกสาม นะคะเครื่องดูดเศษไม้ใช่ระดับอุตสาหกรรมเลย
ใหญ่ขึ้นครับผม ครับผม
บอกเลยว่ารอบนี้เราจัดเต็มมากเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ย
ครับ
มีขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งหมด สาม ท่อ โดยที่ขนาดมอเตอร์เนี่ย สาม แรง แต่สามารถใช้ไฟบ้านได้เหมือนเดิมเออ
ครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์เหมือนเดิมครับผม
ก็ถือว่า happy เนาะ
ครับผม
ค่ะ บอกเลยว่ามันสามารถบรรจุได้ประมาณ สามร้อย กว่าลิตร
สามร้อยกว่าลิตรเลยเหรอครับผมโอ้โหได้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
สามร้อยกว่าลิตร ใช่ ได้มากกว่าเดิมเยอะค่ะ เพราะปกติเขาก็จะแบบ
ครับผม ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน
ครับ
อันนี้คือ
ครับ
สามร้อย ลิตร
ครับผม
เหลือๆใช่ครับ
ครับผม
ปกติเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเส้นเขาเรียกว่าอะไร ตัวเส้นรอบของของตัวปล่องเนี่ย
ครับผม
เขาทำมาให้กระทัดรัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยดีไซน์มาให้เหลือแค่ สี่ นิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าขยายความสูงแล้วก็ขยายตัวมอเตอร์ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถือว่าเลิศและปังมาก
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวโกดจะลองให้พี่บ๊วยเนี่ย
ครับผม ครับ
ลองดูดให้ท่านผู้ชมดูว่า
ครับผม
แรงดูดของมันเยอะขนาดไหนเอาให้เห็นภาพ
ครับผม ครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูดกันก่อน
ครับจริงๆแล้วอะตัวนี้นะครับเราต้องต่อเข้ากับเครื่องสไลด์ของเครื่องเครื่องใสอะครับผม
เครื่องใสอะไรพวกนี้เหรอคะ อ่าค่ะ
ใช่ท่อตัวเนี้ยครับแล้วเราจะให้ลูกค้าเห็นเลยว่าเราจะดูดเศษไม้มันแรงแค่ไหนของตัวมันจริงๆ
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อืม
จริงๆหรือไม่ก็ใช้ท่อท่อดูดเลยก็ได้นะ
ครับผม
ลูกค้าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ
ครับผมใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็มีขายท่อแยกด้วยนะ
ใช่ครับท่อจะมีขายอยู่
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะคุณโกลองลองจับดูแล้วก็ดูดเองเลยก็ได้ครับ
ให้กดได้เลยเหรอ
ได้เลย ได้เลยครับเราลองลองดูครับ
อ่ะได้ โอเค
ก็เดี๋ยวผมได้เสียบปลั๊กให้
อันนี้คือ unseen ไม่มีสคริปต์นะคะ ว่ากดจะต้องเป็นคนจับนะคะ
ครับ
อยู่ดีก็ต้องจับนะคะ
ครับผม
โอเค
ไปครับ แล้วก็ไวจริงๆครับ
โอเค ถือว่าไวมากเลยอะค่ะเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนไปเลยก็ได้ครับ
ครับ มองแทบไม่ทันเลยใช่ไหมครับผม
เฮ้ยมันไวมากอะ
ครับ
เฮ้ยไม่ ไม่ไวจริงเมื่อกี้แบบโอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับ
เออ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 
เนี่ยครับว่าเผื่อเสียบเข้าเครื่องดูดเศษไม้ปุ๊บเนี่ยเออเครื่องใส่ไม้ปุ๊บเศษไม้เนี่ยจะวิ่งเข้ามาในนี้หมดเลย
โอ
จะแบ่งเป็นสอ้งทางซ้ายกับขวา
ค่ะ ก็คือจุได้เต็มที่
ครับผมใช่
ใส่ไปเลยห้าหกชั่วโมงมึงใส่ไป
โอ้ยเยอะไปเราเราจะเราต้องรักษาเครื่องด้วย
<laughs> เอาเราเราตักเครื่องด้วยอ่ะแล้วอันนี้พอสมมติดูดเสร็จแล้วเราจะถอด
ครับผม ครับ
สมมติเราจะถอดเอ่อพวกเศษไม้ไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเนี่ยครับง่ายๆเองครับเหมือนเหมือนตัวเล็กครับผม
ถอดยังไงเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นกิ๊บเหมือนกันล็อกนี่ครับแค่งัดมา จะมี ตัวเกี่ยว ครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับเป็นการรัดเป็นเข็มขัด
อ่าแล้วก็
นี่ครับ นี่แล้วเราก็ดึงออกมา
แล้วก็ถอดไปได้เลย
ครับผม
อืม
นี่ครับเศษไม้ครับที่เราดูดที่เนี้ยครับ อืม
อ่า
นี่ครับผม เพราะตอนเนี้ยมันแบ่งออกไปสองข้างนะครับ
มันก็จะอยู่ทั้งข้างนี้แล้วก็ข้างนี้
ใช่
อ๋อค่ะ
ครับ เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลยแล้วถ้าเกิดถุงแบบนี้เนี่ยพูดถึงอ่ะถ้าลูกค้านะคะมีเครื่องอยู่แล้วแต่อยากได้ถุง
ครับ ครับ อ๋อ
เราก็มี
เราก็มีขายครับผม
ถุงให้ด้วย ตั้งแต่นะคะ
ครับผม
tie-in ไปในตัว
ครับผม
นะคะเอาให้คุ้ม
ครับผม
กับเสียเวลาการ on air เราก็ต้องเอาให้คุ้มมากที่สุด
ครับผมใช่ครับ
นะคะทั้งท่อทั้งผ้านะคะแต่ใจความสำคัญก็คือเครื่องนี้นะคะ ดี เค หกหกสาม เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ครับผมตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นแล้วเนอะว่าเครื่องตัวนี้นะคะสเปคเป็นยังไงนะคะแล้วก็การทำงานจริงตอนดูดเป็นยังไงเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ยังไงยังไงนะคะเราก็ต้องขอฝากเจ้าเครื่องนี้ไว้ด้วยนะคะของเข้ามาแล้วนะและตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นราคาเดี๋ยวเราจะลงไว้ที่ข้างล่างนะคะลูกค้าก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับเจ้าสินค้าตัวนี้ลูกค้านะคะก็จะสามารถโทรมาหาเราได้เลยนะคะหรือ Line at เอ็มซี
ครับผม
สองศูนย์หนึ่งห้า มาหาเรานะคะหรือ พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบช้อปปิ้งใน Marketplace
ครับผม
เราก็มีให้เลือกเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
SHOPEE นะคะ LAZADA NocNoc นะคะ เจ ดี หรือว่าช่องทางใหม่ล่าสุด Big Thailand เราก็มีเรียบร้อยนะคะผม
ครับผม ครับผม
ยังไงวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ครับผม
ต้องขอบคุณพี่บวยด้วยนะคะวันนี้ที่
ครับ
สละเวลามานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ครับผม
ที่ดียิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ครับผมใช่ครับผม
อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยงั้นเราก็ลากันเลยเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดี
บ๊ายบาย